ได้คุชชั่นงานผิวสวยโกลว์ที่ถูกใจอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ คุชชั่นเนื้อบางเบาสไตล์เกาหลี Bloomdew Moonlight Dewy Mesh Cushion SPF 50 PA 3 บวก แบรนด์ barenbliss ด้วยนวัตกรรม Moonstone Radiance เบลอรูขุมขนให้ผิวสวยโกลว์แบบ soft focus คุชชั่นตะข่ายเนื้อละเอียด ช่วยควบคุมปริมาณเนื้อคุชชั่นได้พอดี ไม่เปลืองไม่เลอะ เนื้อสัมผัสคุชชั่นเย็นบางเบาค่ะ ตอนทาจะรู้สึกสบายผิว มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย การปกปิดระดับ light to medium ค่ะ ปกปิดรอยแดงได้เป็นอย่างดี แต่ว่ารอยดำเนี่ยบางจุดอาจจะต้องเพิ่มเลเยอร์สักหน่อยค่ะ พร้อมสารบำรุง niacinamide และ Glycerin ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น Prismatic Reflective Powder เสริมให้ผิวดูเปล่งประกายมากขึ้น Hya 8 ชนิดและ Ceramide ช่วยเติมความชุ่มชื้นแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวค่ะ ให้ลุคผิวที่ธรรมชาติสวยโกลว์มากค่ะ ไม่หนาไม่โบ๊ะ แล้วก็ไม่ดรอประหว่างวันด้วย แต่งหน้าเป็น everyday look ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะสาวผิวแห้งแล้วก็ผิวขาดน้ำเนี่ยเหมาะมากๆค่ะ